สวัสดีค่ะ เช็คอินที่เที่ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งกลางหุบเขา สไตล์มินิมอล พร้อมวิวพาโนรามา 360 องศา ชมทะเลหมอกบนเขาศูนย์ที่ Aviewkhaosoon ตำบลไม้เรียง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชกันค่ะ การเดินทางไปที่พักซึ่งอยู่บนเขาศูนย์ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถ search ชื่อที่พักใน Google Map ได้เลย มีป้ายบอกช่วงทางขึ้นเขาศูนย์ เส้นทางเป็นถนนคอนกรีตตลอดทาง ขับขึ้นเขามาเรื่อยๆ ทางก็จะชันและแคบนิดนึงค่ะ เพื่อนๆก็ขับด้วยความระมัดระวังด้วยนะ สองข้างทางจะเป็นพื้นที่ปลูกยางพารา และบางส่วนก็ปลูกไม้ผล โดยยอดเขาศูนย์มีความสูง 510 เมตร และบนเขาเป็นที่ตั้งของสถานีถ่ายทอดสัญญาณโทรคมนาคม มีการตัดถนนลาดยางขึ้นไปบนเขาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2508 ปัจจุบันการเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายมากขึ้นแล้วค่ะ ในช่วงตอนเช้าหรือหลังฝนตกจะมีทะเลหมอกปกคลุมโดยรอบ และมีอากาศดีตลอดปี นับได้ว่าเป็นทะเลหมอกแดนใต้ที่สวยมากๆแห่งหนึ่ง ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ Aviewkhaosoon ที่พักของเรานะคะ ก็จะขับเข้าไปตามทางเลยค่ะ ทางก็ค่อนข้างจะชันนิดนึงนะ ขับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็ขับตามเพื่อนคันหน้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถกันค่ะ Aviewkhaosoon เป็นที่พักสไตล์แคมปิ้งบนเขาศูนย์ มี 3 ชั้นตามระดับเขา ชั้น 1 กับชั้น 2 ด้านซ้ายมือเราจะเป็นเต็นท์แบบพัดลมค่ะ ส่วนชั้นที่ 3 ชั้นบนสุดด้านขวามือเราจะเป็นเต็นท์แบบแอร์ คือเป็นแอร์เคลื่อนที่นะคะ ที่พักแต่ละชั้นก็จะไล่ระดับกัน ทำให้มองเห็นวิวภูเขาสวยชัดเจนไม่แพ้กันเลยค่ะ ส่วนเราจองเป็นที่พักชั้นบนสุดนะ เดี๋ยวเราพาไปดูที่พัก แล้วเขาก็ยังมีที่พักแบบ VIP อีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะสอบถามได้ทาง Facebook Aviewkhaosoon ค่ะ แต่ตอนนี้นะ เราหาที่จอดรถกันก่อนค่ะ หลังจากจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามเรามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไป Check in ที่พักกัน Check in ได้ตอนบ่าย 2นะคะเพื่อนๆ แต่แนะนำให้มาประมาณบ่าย 4 โมงเย็นค่ะ เพราะว่าแดดไม่ร้อนนะคะ แล้วก็อากาศก็จะไม่ค่อยร้อนด้วย เรามาช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปี 66 นะคะ อากาศบนเขาคือลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เราจองเป็นเต็นท์แบบแอร์นะคะ ราคา 1,500 บาทสำหรับพัก 2 คน พร้อมกับอาหารเช้านะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเป็นแบบแอร์หรือแบบพัดลมนะคะ หรือแบบ VIP ก็สามารถที่จะจองได้เลยนะคะ ถึงที่ Check in แล้วอยู่ทางด้านขวามือค่ะ และนี่คือที่พักของเราค่ะ แคมปิ้งสไตล์มินิมอล พร้อมวิวพาโนรามา 360 องศาเลยค่ะ โอ้โห วิวสวยมากๆ ว้าวมากอะ ลมเย็นแทบแบบจะปลิวแล้วอะค่ะ
Wow.
เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในที่พักกันนะคะ ก็คือเปิดมันแบบซิปนะคะ แล้วก็นี่เลยที่พักของเรานะคะ ก็มีที่นอนสำหรับ2คนนะ หมอนผ้าห่มโต๊ะเครื่องแป้ง แอร์เคลื่อนที่ โคมไฟ แล้วก็มีสบู่แชมพูผ้าขนหนูน้ำดื่มให้2ขวดค่ะ ลองนอนเล่นดูแล้วนะคะ ที่นอนนิ่มดีค่ะ นอนชิลๆ2คนได้อยู่นะ ไม่ต้องเปิดแอร์เลย เพราะว่าตอนนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะมานั่งชมวิวตรงข้างเต็นท์ก็คือดีที่สุดอะเพราะว่าเราจะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง ซึมซับกับบรรยากาศที่แบบเงียบสงบ บอกเลยค่ะว่าฟินมากๆแอบบอกเลยว่าที่เราเลือกเต็นท์นี้นะคะ เพราะว่าอยู่ชั้นบนสุดมองเห็นวิวดีแล้ว และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ อยู่ใกล้ห้องน้ำค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าห้องน้ำนะคะ อยู่ตรงนั้นเองคือใกล้มากๆ ใกล้ที่พักเราเลยแหละ ใครเป็นเหมือนเราบ้างคะ ชอบเข้าห้องน้ำเพราะว่าเป็นคนที่กินน้ำเยอะนะคะ ก็เลยเข้าห้องน้ำบ่อยค่ะ ห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำรวมแบบแยกโซนชายหญิงและแยกห้องอาบน้ำกับห้องสุขาออกจากกันนะคะ และมีประมาณ 15 ห้องสบายใจหายห่วงไม่ต้องแยกห้องน้ำกันค่ะ และนี่ก็เป็นโซนห้องน้ำหญิงนะคะ ด้านซ้ายมือเราจะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ ก็จะมีฝักบัวให้นะคะ แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องสุขานั่นเองค่ะ ส่วนห้องน้ำชายนะคะ ก็จะอยู่ออกไปนิดนึงนะคะ ก็คือนี่เลยด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะแยกเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขาเหมือนกันเลยค่ะ ตามมาจุดไฮไลท์ของที่นี่กันดีกว่าค่ะ รูฟท็อปชมวิว ชมทะเลหมอกบนเขาศูนย์ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้านะคะ พี่เจ้าของเขาก็จะนำโต๊ะเก้าอี้ prop ต่างๆ สวยเก๋มาวางไว้ค่ะ เดี๋ยวตอนเช้านะ เราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะ ตอนเย็นวิวยังสวยขนาดนี้ แล้ววิวตอนเช้าจะสวยขนาดไหนนะคะ พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าจะมีทะเลหมอกเยอะไหมนะอย่าลืมถ่ายรูปกับวิวภูเขาสวยๆกันด้วยนะคะ โพสสิคะ รออะไร อีกจุดไฮไลท์ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ ถ่ายกับป้ายที่พักอวิวเขาศูนย์ ช่วงเช้าก็จะมี prop มาวางให้อีกเช่นกันนะ ในช่วงหน้าหนาวหรือว่าฝนตกใหม่ๆ ที่นี่ก็จะมีทะเลหมอกปกคลุมโดยรอบค่ะ ทำให้เป็นที่นิยมที่จะมาชมวิวธรรมชาติกันค่ะ หิวแล้วทานหมูกระทะกันค่ะ เราจองไว้นะ ชุดละ 490 บาท มีหมูปูอัด ลูกชิ้นปลา เต้าหู้ ผักต่างๆ และเส้นมาม่า ทานหมูกระทะบนเขาศูนย์คือฟินอินกับบรรยากาศสุดๆไปเลยค่ะ ปิ้งจนมือหงิกกันไปเลยนะ เพราะหมูกระทะชุดหนึ่งได้เยอะมากๆเลย อ่ะไม่พูดเยอะดูเอาเลยทาน2คนจุกๆกันไป โอ้ยดูแล้วหอมหิวตามเลยไหมคะ เสียงกระทะคือฟู่ฟ้ามากๆ เรานี่น้ำลายยืดไปแล้วหนึ่งอ่ะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ นานนิดนึงนะ มันร้อนอะลิ้นชาอยู่นะอ่ะอร่อยดีนะคะ แต่น้ำจิ้มหวานไปนิดนึงค่ะ มืดแล้วบรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีเสียงจิ้งหรีดเสียงสัตว์ต่างๆ ร้องให้ฟังเพลินๆดีนะ ถ้าดึกๆก็คือเงียบสงบดีมากๆเลยค่ะ หลับปุ๋ยกันไปเลยทีเดียวค่ะเช้าแล้วค่ะ แต่ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะ เพราะมีเมฆบังค่ะ อุ๊ย มีคนไปถ่ายรูปกันแล้วด้วย ไปค่ะ เราไปชมหมอกยามเช้ากันค่ะ เห็นพร็อพไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่องเลย เช้านี้นะคะ ได้ชมหมอกจางๆนะ อาจเป็นเพราะว่าช่วงนี้ลมเยอะ หมอกจะบางๆหน่อยค่ะ จริงๆแล้วทะเลหมอกจะมีตลอดปีเลยนะคะ แต่จะเยอะหรือน้อยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและดวงด้วยค่ะ อ่ะอย่ารอช้ารีบโพสท่าถ่ายรูปกับน้องหมอกกันดีกว่าค่ะมุมนี้ก็ห้ามพลาดถ่ายรูปนะคะ แต่รูปอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับที่พักสไตล์แคมปิ้งบนเขาศูนย์ นับว่าเป็นที่เที่ยวหน้าหนาวที่มีเสน่ห์ น่าหลงไหลไปกับการชมวิวหมอก ซึ่งจะมีหรือไม่มีทะเลหมอกก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะถ้าไม่มีทะเลหมอกก็ได้ชมวิวภูเขาสวยๆ สูดอากาศดีๆให้เต็มปอด สัมผัสบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมือนธรรมชาติกำลังโอบกอดเราอย่างแท้จริงเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักสไตล์แคมปิ้งบนเขาศูนย์ แนะนำที่นี่เลยค่ะ Aviewkhaosoon เพราะจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆของการเที่ยวใต้ที่ไม่ได้มีแต่ทะเลนะ แต่มีทะเลหมอกด้วย ต้องขอตัวไปทานข้าวเช้าแบบฟินๆ ชมวิวหมอกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง เช็คอินที่เที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ